บางทีก็ หมั่นไส้นะ การที่เพื่อนเป็นลูกรักของครู
นี่น่ะเหรอลูกรักของครูโพสต์ประจานซะหน่อย
สติ
อันนี้เธอหมายความว่ายังไง
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ เป็นอะไรครับ
ช่วยด้วย หนูติดอยู่ในห้องน้ำค่ะ
ติดอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราลองผลักดูนะ
ค่ะ
1 2 3ไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวพี่ปีนขึ้นได้ไหม
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะพี่
สบายมากครับ
ผมโดนสังคมดูถูกจากการเสพสื่ออย่างไม่มีสติ
พวกคุณไม่เป็นผมไม่เข้าใจหรอกครับว่าช่วงเวลานั้นแย่แค่ไหน
นี่น่ะเหรอลูกรักของครูโพสต์ประจานซะหน่อย
กับการที่ถูกคนโลกโซเชียลประณามผม
ครับผมเห็นคลิปหรือยังครับ
ไหนมาดูสิ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณแม่ของณัฐวุฒิหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ณัฐวุฒิได้มาโรงเรียนหรือเปล่าคะคุณแม่
ไปนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เธอหมายความว่ายังไง
หนูเสียใจกับการกระทำที่ขาดสติในครั้งนี้ค่ะ
ผมไม่ได้ผิดแต่ผมไม่รู้จะทำยังไง สังคมที่เสพสื่อโดยขาดสติมันสามารถทำลายชีวิตหนึ่งชีวิตได้โดยไม่รู้ตัว
เจอเพื่อนกันไหม
ไม่เจอครับ
งั้นเราออกไปหาเพื่อนข้างนอกกับครูกัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒิ
หากไม่มีคุณครูและเพื่อนในวันนั้นก็อาจจะไม่มีผมในวันนี้
การใช้สื่อ เสพสื่ออย่างมีสติ เป็นสิ่งจำเป็นต่อทุกคน จงเปิดใจก่อนเปิดจอ